สวัสดีค่ะ ไอสมิตานันท์กิติมณฑลค่ะ ผู้บริหาร GFIX Auto Glass Specialist ร้านของเราตั้งอยู่แยกสามเหลี่ยมดินแดงติดถนนวิภาวดีขาออกค่ะ แล้วก็ทางเราได้เป็น สาม เอ็ม Ceramic Certified Shop ค่ะค่ะ วันนี้ไอก็จะขอพามาชมการติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear บนรถ BYD SEALION เซเว่น เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมมากในขณะนี้ค่ะ แล้วก็เปิดตัวมาแรงและก็น่าสนใจเลยทีเดียว เริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับการติดฟิล์ม BYD SEALION เซเว่น เลือกใช้ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear เป็นฟิล์มนาโนเซรามิกที่มีคุณภาพสูง เป็นรุ่นท็อปจากแบรนด์ สาม เอ็ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear ฟิล์มเคลียร์ชัดสบายตาพร้อมประสิทธิภาพกันร้อนแบบเต็มพิกัด พร้อมคุณสมบัติลดอุณหภูมิภายในรถได้อย่างน่าทึ่งแม้จอดอยู่กลางแดดเมืองไทย ปกป้องรังสี ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ไอ อาร์ ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเคลียร์ชัดระดับคริสตัลไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ แม้ขับขี่ในเวลากลางคืน ความทนทานเหนือชั้นให้คุณสบายใจได้นานถึง เจ็ด ปี หมดปัญหาเรื่องสัญญาณไม่ชัด อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ลื่นปื๊ดสำหรับลูกค้าคันนี้นะคะ เลือกติดเป็น สาม เอ็ม Ultra Clear บานหน้าเป็น CMIR สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบคันเป็น CMIR หนึ่งห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซันรูฟเป็น CMIR หนึ่งห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากการติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม Ultra Clear แล้ว ภายในรถเย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มองออกด้านนอก เคลียร์ชัด ทำให้การขับขี่สบายตายิ่งขึ้น มองจากด้านนอกดูเข้มและให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับเจ้าของรถไฟฟ้าท่านใดที่กำลังมองหาการปกป้องขอแนะนำฟิล์มเซรามิกแท้ของ สาม เอ็ม ทางร้าน GFIX มีให้บริการถึง สอง รุ่น รุ่น สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear และรุ่น สาม เอ็ม Ceramic Absolute สามารถเข้ามาชมตัวอย่างได้ที่หน้าร้านหรือช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ ฟิล์มเซรามิกแท้ต้อง สาม เอ็ม